สวัสดีครับผมนาวาเอกนฤทธิ์พิชิตโลธรรองผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารเรือครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนาวาตรีหญิงจิรัชยาศรีอรุณประจำแผนกผลิตสื่อและสารคดีกองประชาสัมพันธ์สำนักจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารเรือค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวประจำวันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2564 ครับ
ค่ะรับชมผ่านทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และช่องทาง YouTube Official Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy ค่ะ
ครับก็มาเข้าสู่ในช่วงแรกนะครับช่วงของทหารเรือเล่าข่าวครับ ครับก็เข้ามาสู่ในช่วงของข่าวแรกนะครับ ปลัดกระทรวงกลาโหมเยี่ยมอำลากองทัพเรือในโอกาสเกษียณอายุราชการ เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2564 พลเอกรัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมเดินทางไปเยี่ยมอำลากองทัพเรือเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการบนเรือหลวง ตากสินซึ่งจอดเทียบภายในท่าเทียบเรือแหลมเทียน ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีพลเรือเอก ชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือ และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือให้การต้อนรับ พร้อมทั้งจัดให้มีพิธีเพื่อเป็นเกียรติแก่ปลัดกระทรวงกลาโหม เมื่อปลัดกระทรวงกลาโหมเดินทางขึ้นเรือหลวงตากสินผู้บัญชาการทหารเรือได้เรียนเชิญปลัดกระทรวงกลาโหมขึ้นแท่นรับความเคารพ โดยมีเรือหลวงปิ่นเกล้ายิงสลุดเพื่อเป็นเกียรติจำนวน 19 นัด จากนั้นปลัดกระทรวงกลาโหมได้ลงจากเรือไปยังเรือต114 เพื่อตรวจพลสวนสนามทางเรือเมื่อเสร็จสิ้นการตรวจพลสวนสนามทางเรือแล้วผู้บัญชาการทหารเรือได้เรียนเชิญปลัดกระทรวงกลาโหมกลับขึ้นมายังเรือหลวงตากสินผู้บัญชาการทหารเรือได้กล่าวสดุดีและมอบของที่ระลึกแด่ปลัดกระทรวงกลาโหมจากนั้นปลัดกระทรวงกลาโหมได้กล่าวอำลาชีวิตราชการและเดินทางกลับ
และสำหรับใจความสำคัญที่ปลัดกระทรวงกลาโหมได้กล่าวอำลาชีวิตรับราชการมีใจความว่ากองทัพเรือหรือราชนาวีไทยเป็นหน่วยงานความมั่นคงที่มีเกียรติประวัติและได้ก่อคุณูปการให้กับประเทศชาติมาอย่างอเนกอนันต์เป็นหลักประกันความมั่นคงของชาติทั้งทางทะเลลำน้ำและพื้นที่ชายฝั่งของประเทศด้วยแสนยานุภาพและประสิทธิภาพความพร้อมรบของกองทัพเรือมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานขอให้รักษาเกียรติยศและเกียรติศักดิ์นี้ด้วยความรักความสามัคคีความมีระเบียบวินัยความเข้มแข็งเสียสละ ด้วยสติรู้ตัวด้วยปัญญารู้คิดสุจริตจริงใจและคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นประการสำคัญตลอดไป สำหรับการจัดพิธีในวันนี้ค่ะมีการจัดกำลังพลจากกองเรือยุทธการจำนวน1กองร้อยและกำลังทางเรือ และอากาศยานเข้าร่วมในพิธีโดยมีหมู่เรือรับรองประกอบด้วยเรือหลวงตากสินเป็นเรือรับรองและเรือต่อ114เป็นเรือตรวจพล หมู่เรือสวนสนามหรือเรือจอดประกอบด้วยเรือหลวงปิ่นเกล้าเป็นเรือยิงสลุดรวมด้วยเรือหลวงนเรศวรเรือหลวงสายบุรีเรือหลวงตาปีเรือหลวงรัตนโกสินทร์เรือหลวงสุโขทัยเรือหลวงนราธิวาสนอกจากนั้นยังมีการจัดกำลังอากาศนาวีจากกองการบินกองเรือยุทธการกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งร่วมการสวนสนามในวันนี้ค่ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับในช่วงของทหารเรือเล่าข่าวนะครับก็ขอเข้าสู่ในช่วงของเรื่องเล่าจากภูมิภาคครับ ก็ขอเข้าในสู่ในช่วงของเรื่องเล่าจากภูมิภาคนะครับในข่าวที่ 1 ศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิดกองทัพเรือประจำพื้นที่จังหวัดชลบุรีและระยองโดยฐานทัพเรือสัตหีบพร้อมช่วยเหลือประชาชน ตามที่กองทัพเรือได้สั่งการให้จัดตั้งศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโรคติดต่อโควิด -19 กองทัพเรือแบบ call center ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง โดยศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 กองทัพเรือประจำพื้นที่จังหวัดชลบุรีระยอง โดยฐานทัพเรือสัตหีบได้ดำเนินการประสานและให้ความช่วยเหลือประชาชนในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 และประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องผ่านเบอร์โทรศัพท์ 038 438 494 และ 038 438 163 ศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิดของกองทัพเรือประจำพื้นที่จังหวัดชลบุรีระยองโดยฐานทัพเรือสัตหีบจัดกำลังพลพร้อมยานพาหนะขนาดใหญ่ สนับสนุนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยอง ในเวลา 08 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาของทุกวัน เพื่อรับส่งผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จากหลายสถานที่เพื่อคัดกรอง เข้าโรงพยาบาลสนามทั้งนี้ตลอดการเดินทางของผู้ป่วยทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด
และหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือได้ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสและโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์รณรงค์ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมากองทัพเรือโดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้และหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือได้สนับสนุนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสในการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด -19 ให้กับประชาชนแบบเชิงรุกเข็มที่ 2 ในพื้นที่ตำบลกาลูวออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ในการนี้ได้ให้การสนับสนุนแพทย์เจ้าหน้าที่พยาบาล รถพยาบาลฉุกเฉิน1คันและเจ้าหน้าที่รถโดยสารขนาดใหญ่1คันใช้ในการรับส่งประชาชนฉีดวัคซีนและชุดกำลังพลจิตอาสาและชุดรักษาความปลอดภัยเส้นทางและสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและประชาชนที่เดินทางมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในการนี้มีการมอบข้าวกล่องน้ำดื่มมาแจกให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนที่เดินทางมาฉีดวัคซีนโดยมีผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนจำนวน 252 ราย ณ องค์การบริหารส่วนตำบลกะลูวอ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ครับในข่าวต่อมานะครับ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สวนสาธารณะสวนหลวงร.9 จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2564 พลตรีจรัสเกียรติชัยพันธ์ ผบ.นรข.พร้อมด้วยนายทหารฝ่ายหน่วยการกำลังพลบก.นรข.และกำลังพลจิตอาสากองทัพเรือจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์และล้างทำความสะอาดพื้นสวนสาธารณะสวนหลวงร.9 รวมทั้งจัดชุดพยาบาลเคลื่อนที่ตรวจอาการและรักษาเบื้องต้นให้กับประชาชนณสวนหลวงร.9 ตำบลหนองแสงอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนม
และกำลังพลนรข.เขตนครพนมสนับสนุนโรงพยาบาลนครพนมในการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ค่ะ เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมได้จัดกำลังพลจากกองบัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง 7 นายและชุดป้องกันเชื้อโควิด -19 หรือชุด PPE ให้การสนับสนุนช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนมในการเคลื่อนย้ายศพผู้เสียชีวิตจากเชื้อโควิด -19 จากโรงพยาบาลนครพนมไปเตรียมพิธีฌาปนกิจศพที่เมรุวัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
ครับข่าวต่อมานะครับนรข.เขตหนองคายช่วยเหลือเคลื่อนย้ายศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตหนองคายหรือนรข.เขตหนองคายโดยนายเอกราคบเทวประทีปผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตหนองคาย จัดกำลังพลให้การสนับสนุนโรงพยาบาลท่าบ่อในการเคลื่อนย้ายศพผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไปฌาปนกิจณ เมรุวัดสระแก้ว ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย
และกองทัพเรือโดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือตั้งตู้ปันสุขคนนราไม่ทิ้งกันที่บริเวณด้านหน้าค่ายจุฬาภรณ์จังหวัดนราธิวาสค่ะ เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมากองทัพเรือโดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือได้จัดกำลังพลนำสิ่งของอุปโภคบริโภคบรรจุในตู้ปันสุขคนนราไม่ทิ้งกันณจุดบริการประชาชนด้านหน้าค่ายจุฬาภรณ์ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเพื่อช่วยเหลือและแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้นในพื้นที่รับผิดชอบและเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ประชาชนในพื้นที่รวมทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานทหารและประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วง เรื่องเล่าจากภูมิภาค ก็ขอเข้าสู่ในช่วงของทหารเรือบอกต่อครับ ในช่วงของทหารเรือบอกต่อนะครับวันนี้ก็จะมีสกู๊ปพิเศษโดยติดตามน้องแต้วสุดาพรศรีสองดีนะครับเนื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ติดตามน้องแต้วเนี่ยได้จบการศึกษาในหลักสูตรของ ข้าราชการกลาโหม พลเรือนชั้นสัญญาบัตรนะครับที่โรงเรียนเรือก็ได้อบรมวินัยได้ดูในเรื่องของ ลักษณะท่าทางของทหารรวมทั้งความเป็นชาวเรือมา ก็ดูแล้วเนี่ยก็จะพร้อมที่จะมาเป็นในตำแหน่งรับตำแหน่งของอาจารย์พละศึกษาแผนกปกครองวิทยาลัย พยาบาลกองทัพเรือ ซึ่งทราบว่าในสัปดาห์นี้น้องแต้วน่าจะเข้าไปรายงานตัวแล้วในบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไปรับชมในสกู๊ปพิเศษได้เลยครับ
สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับก็มาพบกับในช่วงของทหารเรือบอกต่อ ผมพาทุกท่านมาเข้าชมในพิธีสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์ ของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ ศูนย์วิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือ ซึ่งเป็นพิธีไหว้ครูอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก่อนที่ ทุกคนจะ ขึ้นชั้นระดับหมายดุลตรงนี้จะต้องมีพิธีไหว้ครูตรงนี้ ครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้น้องแต้วสุดาพรศรีสอนดี นักมวยสากลสมัครเล่นหญิง เหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม 2020 ในฐานะเป็นครูพละศึกษาของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ ก็มาร่วมในพิธีนี้ด้วย บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญรับชมได้เลยครับ
เมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาพลเรือโทวิชัย มนัสสิริวิทยาเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือให้เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดกิจกรรมไหว้ครูและการมอบทุนการศึกษาประจำปี 2564 ณ ลานอเนกประสงค์วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือศูนย์วิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครโดยมีนาวาเอกหญิงวิภากรสินสว่างผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือศูนย์วิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือกล่าวรายงานผ่านระบบออนไลน์ค่ะ สำหรับกิจกรรมในพิธีนี้มีตัวแทนนักเรียนพยาบาลทหารเรือชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 4 เข้าร่วมจำนวน 40 นาย และนักเรียนพยาบาลทหารเรือชั้นปีที่ 1 2 3 และ 4 และส่วนที่เหลือเข้าร่วมพิธีผ่านระบบออนไลน์ Google Meet โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 หลังจากนั้นอนุศาสนาจารย์กล่าวนำบูชาพระรัตนตรัยและหัวหน้านักเรียนพยาบาลทหารเรือเป็นผู้กล่าวบทนำไหว้ครูและตัวแทนนักเรียนพยาบาลทหารเรือชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 4 นำพานดอกไม้ธูปเทียนมอบให้ประธาน พร้อมกันนี้ตัวแทนนักเรียนพยาบาลทหารเรือชั้นปีที่ 1 และปีที่ 2 กล่าวกตเวทิตาผ่านระบบออนไลน์หลังจากนั้นเป็นพิธีมอบทุนการศึกษาและมอบเกียรติบัตรและประดับบาตรให้กับคณะนักเรียนผู้บังคับบัญชาประจำปี 2564 โดยในวันและเวลาเดียวกันนี้โรงเรียนนาวิกเวชกิจศูนย์วิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาของนักเรียนจ่าเหล่าพยาบาล ได้ประกอบกิจกรรมพิธีไหว้ครูเช่นเดียวกับวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือซึ่งจัดคนละสถานที่เพื่อปฏิบัติตามป้องกันโควิด -19 ต่อไปค่ะ
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ผู้มีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าว ท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร น้อใครเปรียบเปยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทาง อย่างครู บุ เคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบการเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใครเปรียบเปยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบการเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ครับก็จบไปแล้วนะครับในช่วงของทหารเรือบอกต่อครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะและสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ทางช่องทางของ Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และช่องทางของ YouTube Official Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy ค่ะ
ครับ ก็พวกเราขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าของรายการทหารเรือเล่าข่าวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ